สวัสดีครับอาจารย์ทุกๆท่านนะครับแล้วก็ FC ทุกคนนะครับ วันนี้ผมก็ ออกต่อเช่นเคยนะครับแต่วันนี้ก็มีเวลา แค่ประมาณ3 ชั่วโมงนะครับ หรือต้องมีธุระไปช่วงบ่ายนะครับ ครับวันนี้ผมพาเจ้าเพชรนรสิงห์นะครับ เจ้าเพชรนรสิงห์ออกหลังจากที่อาทิตย์ที่แล้วนี่พาเจ้าจิ้งหรีดกับเจ้าส้มจี๊ดออกนะครับ ครับ รอบนี้ก็ต้องเอา เพชรนรสิงห์นะครับออกไปเยี่ยมป่านะครับ ครับเดี๋ยวไปกันเลยครับ โอ้ตอนนี้เบื้องต้นนะครับ อยู่บนต้นยางนะ สองตัวเลยครับ ตอนนี้อยู่บนหัวผมแล้วครับ บินลงไปแล้วครับ บินไปต้นยางเหมือนเดิมครับ ตอนนี้อยู่บนหัวผมเหลือตัว ลงแล้ว ปึ๊บเรียบร้อยครับโอ้โห แป๊บเดียวเลยครับ เรียบร้อยแล้วครับ อีกตัวหนึ่งก็บินผ่านไปนะครับตอนนี้มีนกสองตัวนะครับกี้นะครับ เสร็จเจ้าเพชรนรสิงห์ครับเดี๋ยวผมเก็บนกครับ แต้มนี้สวยงามครับบินลงมาเหยียบนะครับ ผมเทินพุ่มนะครับเพราะว่า ต้นยางมันมีมดแดงนะครับ เดี๋ยวเก็บนกครับ